Phrasal verbs. Phrasal verbs.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนกริยาวลีนะคะ Phrasal verbs นะคะ วันนี้เรียนเกี่ยวกับคำว่า stand by นะคะ แปลว่าอยู่เคียงข้างค่ะ
Lisa stood by me during a difficult time. Lisa stood by me during a difficult time.
ฟังอีกครั้งนะคะ Lisa stood by me during a difficult time. ก็คือลิซ่าอยู่เคียงข้างฉันในยามที่ฉันมีความยากลำบากนะคะ อยู่ช่วงหนึ่งนะคะ Stand by จึงหมายถึง
To continue. To support or help someone. To support or help someone who is in a difficult situation. Who is in a difficult situation.
Stand by จึงหมายถึงยังคงอยู่เพื่อสนับสนุนหรือเพื่อหนุนใจนะคะ ให้กำลังใจหรือช่วยใครบางคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ แล้วก็จะอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเสมอนะคะ ไม่ทิ้งไปในยามยากนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ พบกันในคลิปหน้าขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ